สวัสดีนักศึกษาแขนงวิชาการจัดการงานก่อสร้างทุกท่าน วันนี้อาจารย์จะมาปฐมนิเทศในชุดวิชา 31412 ทฤษฎีและปฏิบัติการควบคุมและการตรวจงานก่อสร้าง สิ่งที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้ในวิชานี้ซึ่งประกอบด้วย 2 ส่วนด้วยกัน คือภาคทฤษฎีจะพูดถึงการนำความรู้ต่างๆ ทฤษฎีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการตรวจควบคุมงาน ไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่ก่อนกระบวนการก่อสร้าง ขณะเกิดกระบวนการก่อสร้าง และหลังกระบวนการก่อสร้างนะครับ จากนั้นในส่วนของภาคปฏิบัตินั้น นักศึกษาก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การนำทฤษฎีต่างๆ เหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ในการตรวจควบคุมงาน ทั้งก่อนการก่อสร้าง ขณะมีการก่อสร้าง และ หลังจากที่มีการตรวจรับงานก่อสร้าง ซึ่งวิชานี้นะครับมีการวัดผลและประเมินผล ทั้งในส่วนของภาคทฤษฎีซึ่งจะมีการสอบ และในส่วนของภาคปฏิบัติ จาก โจทย์ประมาณ 3 แบบฝึกหัดด้วยกัน ที่อาจารย์จะได้ออกกันจากอาจารย์แขนงวิชา ก่อสร้างและการจัดการงานก่อสร้าง นะครับ หลังจากนั้นเราจะมีการให้นักศึกษาเข้ามา ทำแบบฝึกหัดกัน โดยในแต่ละแบบฝึกหัดนั้นน่ะอาจารย์ก็จะ สอนให้กับนักศึกษาแต่ละกลุ่ม ทั้งนี้ ใน 31412 จากเดิมชุดวิชา 31401 ซึ่งกลายมาเป็นชุดใหม่ก็คือชุดวิชา 31412 โดยการปรับปรุงเนื้อหานะครับ ซึ่งความแปลกใหม่ของเนื้อหา 31412 นั้นน่ะ จะแปลกใหม่ในตรงส่วนของปฏิบัตินะครับนักศึกษา ซึ่ง แต่เดิมเนี่ยเราไม่มีระบบอาจารย์ที่ปรึกษาพอในการปรับปรุงของเราเราจะมีระบบการ มีอาจารย์ที่ปรึกษาเกิดขึ้น เราจะมีการเผชิญหน้าแบบออนไลน์กันมากขึ้น เพราะอาจารย์เนี่ยทุกท่านเนี่ยในแขนงวิชาการจัดการงานก่อสร้างเนี่ย จะไป สอนแบบฝึกปฏิบัติให้กับนักศึกษา หลังจากนั้นแล้วนักศึกษาก็จะ นำสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยไปทำโจทย์แบบฝึกหัดแล้วส่งอาจารย์ ซึ่งจะมีการวัดผลในส่วนนี้ 50% นะครับ จากการที่นักศึกษาส่ง แบบฝึกหัดเข้ามาให้อาจารย์ตรวจนะครับ ซึ่ง เราจะได้พูดคุยเยอะขึ้นเผชิญหน้ากันมากขึ้น แต่ไม่ใช่แบบใกล้กันนะครับ แต่เป็นการเผชิญหน้าแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งในวิชานี้สิ่งที่นักศึกษาจะได้เรียนประกอบไปด้วยการตรวจงานเหล็กเสริม การตรวจงานคอนกรีต การตรวจงานถนน งานสะพาน งานไฟฟ้า งานระบบปรับอากาศ และงานเครื่องกลประกอบอาคาร ในส่วนท้ายนะครับ ก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทดสอบวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบเหล็ก การทดสอบคอนกรีตนะครับ ซึ่งอธิบายไว้ในบท 15 ในหน่วย 15 ได้อย่างชัดเจนนะครับ สื่อการเรียนการสอนในชุดวิชานี้ ประกอบไปด้วยสื่อการเรียนการสอนแบบออนไลน์ และ เล่มแบบฝึกปฏิบัตินะครับ ซึ่งการฝึกปฏิบัติแบบออนไลน์นั้นจะได้เจอกับ อาจารย์ ประจำ สาขาแขนงวิชาการจัดการงานก่อสร้างนะครับ รูปแบบการทำกิจกรรมฝึกปฏิบัติออนไลน์นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นคะแนน 50% นะครับ ซึ่งจะไปรวมกับส่วนแรก 50% ก็คือทฤษฎีที่นักศึกษาได้จากการทำข้อสอบ ในส่วนของการฝึกปฏิบัติออนไลน์นั้น จะมีโจทย์ แบบฝึกปฏิบัติอยู่ประมาณ 3 กรณีศึกษาด้วยกัน ซึ่งในแต่ละกรณีศึกษานั้น จะมีอาจารย์ จากสาขา วิชา การจัดการงานก่อสร้างนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาประจำกลุ่ม ในการที่จะอธิบายแนวทางการทำกรณีศึกษานั้นให้กับนักศึกษา หลังจากนักศึกษา ทำกรณีศึกษาเสร็จแล้ว ก็จะต้องส่งให้กับอาจารย์ประจำกลุ่ม หลังจากนั้นจะมีการตรวจคะแนน เมื่อตรวจคะแนนเสร็จแล้วก็จะนำคะแนนเนี่ยไปรวมกับข้อสอบที่นักศึกษาทำได้จากภาค ทฤษฎีนะครับ สุดท้ายก็จะมีการตัดเกรดนะครับ ซึ่งนักศึกษาถ้าขยันทำแบบฝึกปฏิบัติ และขยันอ่านหนังสือในการทำข้อสอบ และดู สื่อออนไลน์ ก็จะทำให้นักศึกษาได้รับประโยชน์ และทำข้อสอบผ่านชุดวิชานี้ได้ในที่สุดครับ การเตรียมตัวในการศึกษาด้วยตนเองนะครับสำหรับ ภาคทฤษฎีนักศึกษาควรอ่านหนังสืออย่างน้อยวันละ 2 ชั่วโมงสำหรับภาคปฏิบัตินะครับ นักศึกษาควรมีเวลาอย่างน้อย 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ เพื่อที่จะทบทวนและก็ฝึกทำแบบฝึกปฏิบัติ เท่านี้นักศึกษาก็จะได้ทำข้อสอบและทำแบบฝึกปฏิบัติส่งอาจารย์ได้ในที่สุดครับ วิชานี้จะเป็นประโยชน์ให้กับนักศึกษาในการที่ได้นำความรู้พัฒนาตนเอง และนำความรู้จากที่อาจารย์ทุกท่านสอนนั้นไปพัฒนาอาชีพตลอดจนประเทศชาติต่อไป อาจารย์ขอขอบคุณและยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้าสู่ชุดวิชาการตรวจควบคุมงานก่อสร้างครับ ขอบคุณครับ